เป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นสาวไทยเราเป็นชาติแรกของโลกที่ล้างขบสาปโกยกำไร8,400ล้านกับการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงจริงชป์โลกปี2025แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่พลิกกว่านั้นอีกครับคือฝั่งของเวียดนามหลังจากพวกเขาตกรอบไปกลายเป็นว่าโค้ชของเวียดนามเองออกมาโทษไทยเราครับบอกว่าจัดให้อยู่สายแข็งเกินไปก็เลยทำให้ตกรอบแม่คำนี้จุกเต็มเต็มเลยสำหรับไทยเรานะครับทั้งที่มัน ไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าสู้ชาติอื่นไม่ได้แล้วมาเท่าใแบบนี้เขาเรียกว่าแพ้แล้วผ่านและยังมีปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นกาบี้ซุปตาทีมชาติบราซิล ออกมาโพสต์ขอบคุณสาวไทยเราว่ายิ่งกว่าอยู่บ้านอีกกับการถูกต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็อยากมาทุกปีเลยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับลับา,าเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวอลบอลหญิงชิงแชมป์โลกครับที่มีหลากหลายเรื่องราวเลยที่จะนามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงฝั่งของเวียดนามก่อนนะครับที่ต้องบอกแล้วว่า ตกรอบไปแล้วยังไม่ไวายมาโทษไทยมาเบี่ยงเบนประเด็นอีกต่างหากซึ่งล่าสุดครับมีการสัมภาษณ์โค้ชเวียดนามจากสื่อของเวียดนามเองหลังจากจบเกมด้วยพวกเขานั้นไปแพ้เคนยา3ต่อ0เซตแบบที่โดนปั่นหัวครับเพราะมีการอุ่นเครื่องกับเคนยาเนี่ยก่อนที่จะแข่งขันรายการนี้ด้วยซึ่งมันไม่มีชาติไหนทําเลยครับที่จะมาอุ่นเรื่องกับทีมที่เราจะต้องเจอ ในรอบแบ่งกลุ่มกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแต่วยดนามทําแล้วกลายเป็นว่าเวียดนามเกมนั้นเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะเคนยาได้แต่ฝั่งของเคนยาเก็บทุกรายละเอียดในเรื่องของวิธีการเล่นครับพอมาเจอกันในแมตช์กัน่งขันที่มันนับเรนกิ้งนับคะแนนจริงๆกลายเป็นว่าเวียดนามตายอย่างเขียดเลยครับโดนเคนยาจัดหนักเก็บเอาเก็บเอา ก็เลยแพ้ไป3ต่อศูนย์เซตซึ่งการชนะเวียดนามทําให้เคนยาพังาขึ้นไปเป็นอันดับ21แซงเวียดนามไปเลยส่วนเวียดนามเองครับแข่งกันจริงแจ์โลกคะแนนลบเป็นว่าเล่นเลยครับโดยเฉพาะเกมกับเคนยาเนี่ยลบไป12.77แล้วก็เกมเยอรมนี ลบไป6.26ทําให้ตกมาอยู่อันดับ28ของโลกครับจากเดิมเนี่ยอยู่อันดับที่22ของโลกเสียหายอย่างหนักแล้วสิ่งที่มันทาให้หัวร้อนตามกันครับก็คือโค้ดเวียดนามให้สาษณ์หลังจบเกมบอกว่าเวียดนามเนี่ยโชคร้ายที่อยู่ในกลุ่มที่แข็งไม่เหมือนกับไทยเราที่อยู่ในกลุ่มที่ง่ายดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่ไทยนั้นจะผ่านเข้ารอบ16 m i มสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงจริงชป์โลกครั้งนี้ไปได้โอ้โหบอกว่าไทยเราอยู่ในกลุ่มที่อ่อนนะครับเวียดนามก็ถามว่าแข็งขนาดนั้นไหมมันก็พอสู่สี ขี้กันได้นะครับณาเกนย่าเนี่ยอุ่นเครื่องยังชนะมาแล้วแต่ฟอร์มไม่ดีมาโทษปีโทษกองโทษปีโทษกองไม่พอมาโทษสาวไทยเราด้วยว่าอยู่ในกลุ่มที่อ่อนกว่าและก็ทาง fbb ครับมีการจัดอันดับล่าสุดของอันดับ17ถึงอันดับ32ที่ตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าเวียดนามครับอายอย่างแรกไม่พอที่แพ้กนย่าะนะมาอายอย่างที่2ก็คือจบอันดับที่31ของโลกชนะบีเก้เคมบรูนชาติเดียวเท่านั้นนะครับโอ้โหถ้าเกิดไปได้หนึ่งเซตเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะจบอันดับสันดิวสองของโลกได้หรือจบรองบุ้ยของโลกได้กันในข่าวนครนี้เรียกว่าตายอย่างเจียดรอบที่2ครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนอันดับ17ของโลกนั้นเป็นยูเครนครับอันดับ18เป็นสเปน19สวีเดน20เคนยา21เป็นกรีซครับ22อาร์เจนตินา23คิวบา24เม็กซิโก25เช็กเกีย26โคลอมเบีย27บัลแกเรีย28โปรตุเกส29อียิปต์30สโลวาเกีย31เวียดนาม32สามรูน นี่เป็นชาติที่ตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะครับส่วนอีก16ชาติเนี่ยก็ต้องรองทัวร์นาเมนต์กันในขันต่อไปโดยสาวไทยเราสามารถผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายได้แบบสวยๆงามๆครับด้วยการที่ ชนะ2เกมแพ้3 2 1เกมเก็บไปทั้งหมดเนี่ยคะแนนเต็มครับเท่ากับเนเธอร์แลนด์แต่ว่าเราเป็นอันดับ2ของตารางก็เลยรใไมโคจรมาพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับที่เพิ่งเอาชนะเซอร์เบียมาได้มาได้แบบมันมา3ต่อ1เซตญี่ปุ่นก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของตารางครับมาโคจรเจอกับไทยเกมนี้ดุเดือดและก็น่าจะเป็นเกมล้างตาของสาวไทยเราที่เจอกันมาก่อนหน้านี้ในการแข่งขันเนชั่นลีกครับเราชนะไปก่อน2ต่อ0ูนเซตแต่ว่าปิดเกมไม่ได้ก็เลยแพ้ไป3ต่อ2แต่ว่าเกมนี้เชื่อเหลือเกินว่าสาวไ มีฟอร์มที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่าตัววอลบอลหญิงไทยเจอกับญี่ปุ่นนั้นหมดเกลี้ยงทุกที่นั่งเลยครับไม่มีแม้แต่ที่ยืนนั่งเต็มกันไปหมดเนื่องจากกระแสดีฟีเวอร์มากๆเจอกับญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยอาจจะ เป็นสาวในเราที่ทํำเซอร์ไพรส์โลกก็ได้เนื่องจากรู้ไส้รู้ไตกันดีมากๆในการแข่งขันวอลเลย์บอลในเอเชียนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับแต่หลังจากนี้เนี่ยเรามาอัปเดตในเรื่องบรรยากาศหลังจบเกมกันบ้างโดยที่ซุปตาบราซิลครับออกมาโพสต์ส้งใจเลยขอบคุณแฟนชาวไทยเราครับที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากให้การต้อนรับแบบอบอุ่นพร้อมเป้าหมายรู้สึกจริงจังโลกรอบ16ทีมกาบี้นะครับย้ำอีกครั้งว่ากาบี้มาทรารีไรก็ขอบคุณไทยทุกครั้งไปซึ่งกาบี้เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีแฟนคลับชาวไทยติดตามเนี่ยและก็ชื่นชอบเป็นจํานวนมากเลยนะครับล่าสุดมีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวครับพร้อมกับแนบรูปภาพที่มีการจับมือแฟนกีฬาชาวไทยเราและก็ได้รับของขวัญเป็นจํานวนมากซึ่งมีการโพสต์ขอบคุณนะครับบอกว่าเชียงใหม่ประเทศไทยเนี่ยเป็นชาวาซิลเลียนเป็นแฟนกีฬาอย่างแท้จริง ฉันเองก็รู้ว่าวอลเล์บอลมีคุณค่ามากเพียงใดในประเทศไทยทุกครั้งที่มาเยือนดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะยิ่งใหญ่และก็พิเศษยิ่งขึ้นขอบูุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่บุคคลมอบให้ในช่วงเวลานี้ จะไม่ได้พูดถึงของขวัญที่จับต้องได้แต่หมายถึงสายตาอ้อมกดรอยยิ้มการจับมือและความรักทั้งหมดที่ทีมชาติบราซิลได้รับเพราะลึกๆแล้วเนี่ยนั่นคือสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยขอบคุณอย่างมากตอนนี้เรากําลังก้าวไปสู่จุดหมายใหม่พร้อมกับความท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้าและก็จะนําสิ่งที่ดีที่สุดของพวกคุณไปกับเราด้วยนี่แหละครับอันนี้เป็นการโพสต์ขอบคุณของกาบีซุปตาทีมชาติบราซิลนะครับออกมาขอบคุณแบบโอโหพนันอินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ยหลายล้านคนมันกก็ยิ่งทาาาให้รรจัดลบรรส ฟีเวอร์ขึ้นไปอีกนะครับยิ่งฟีเวอร์อยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งฟีเวอร์ยิ่งขึ้นโดยบราซิลก็ผ่านเข้ารอบ16ทีมได้เหมือนกันนะครับจะไปเจอกับโดมินิกันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องการันตีเลยว่าจัดกันในขันที่ไทยแล้วนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเขามีความสุขมากโดยเฉพาะเรื่องราวล่าสุดที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็น่าจะยิ่งใจฟูไปกันใหญ่เพราะสาวไทยเราประเทศไทยเราสามารถล้างคำสาปได้สําเร็จกับการจัดมากรรมกีฬาระดับโลกแล้วขาดทุนจากในชั้นลีก สู่วลวันหญิงชิงจำโลกซึ่งก็มีการโกยรายได้ที่จัดงานผ่านมาเนี่ย8 4 0 0ล้านบาทเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นจากต้นทุนการจัดงาน1,100ล้านบาทแถมก็ได้ยอดคนดูออนไลน์ทั้งสิ้นเนี่ย1,300ล้านคนโอ้โหนี่มันเยอะมากๆนะครับคือการได้8,000ล้านเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ทางการท่องเที่ยวคาดการไว้ก่อนน้านี้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็คุ้มจัดยังไงมันก็คุ้มแล้วล่าสุดมีการเปิดเผยอ,ออกมากับเศรษฐกิจทั้ง4จังหวัดนะครับที่มีมูลค่าเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศไทยเนี่ยรวมแล้ว8,400ล้านบาทครอบคลุมหลากหลายมิติเลยทั้งรายได้จากการท่องเที่ยวการจ้างงานรายได้จากทางภาษีแล้วก็การใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งมูลค่าทางเศรษฐกิจนี้ครับแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็เป็นมูลค่าด้านการประชาสัมพันธ์ประมาณ5,500ล้านบาท จากผู้ชมถ่ายทอดสดผู้ชมย้อนหลังผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งคาดว่ามีมากถึง1.3พันล้านคนแล้วก็ยังรวมถึงจำนวนผู้เข้าถึงสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยสูงถึง9 0 0 0ล้านครั้งเยอะมากนะครับเยอะจริงๆรายได้ที่สครับก็เป็นมูลค่าจากการเดินทางของนักท่อง,งเที่ยวทั้งชาวไทยแล้ก็ชาวต่างชาติเนี่ยสร้างรายได้มากกว่า700 60ล้านบาทและก็มูลค่าที่3ครับก็เป็นเศรษฐกิจโดยรวมจากกิจกรรมในพื้นที่และก็การใช้จ่ายต่างๆเนี่ยคาดว่าอยู่ที่ประมาณ2,000ล้านบาทแล้วนอกจากการที่เราได้กำไรมากมายมหาศาลขนาดนี้นะครับ ทั้งฝั่งไดของเราก็ยังมีการจัดแคมเปญพิเศษโดยเปิดในผู้ถือบัตรเข้าชมการแข่งนนขันนั้นสามารถใช้บัตรดังกล่าวเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้ฟรีเลยก็เรียกว่าการมิตรภาพครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของกีฬาแล้วครับแต่วันนี้คือเวทีที่แสดงให้เห็นถึงพลังของมิตรภาพและก็ความร่วมมือระหว่างประเทศและศักยภาพของุตสาหกรรมท่องเที่ยวในไทยอย่างแท้จริงก็ไม่แปลกใจที่ทั้งจีนไต้หวันเอรเวียดนามอินโดเนียอยากเลื่จะจัดชิงแชมป์โลกครั้งนนีี้้เพรราาาาาะมมมมมัูลลค่หศกแว สาวใเราเนี่ยก็น่าจะเป็นชาติเบอ์น์นต้นของโลกเลยนะที่จัดงานมาแล้วไม่มีการขาดทุนแต่อย่างใดครับอย่างในเฉลีกเนี่ยเราก็ได้กําไรมาเกือบ 1000ล้านนะลงทุนไปเพแค่100ล้านบาทแล้วครั้งนี้ลงทุนไป1000ล้านได้กำไรมาถึง8,400ล้านบาทแล้วมันเพงแค่ครึ่งทางเท่านั้น,นครับยังมีอีกเยอะโดยเฉพาะรอบชิงรอบ4ทีมรอบ8ทีมเนี่ยอาจจะตีมูลค่าได้ถึง10,000ล้านบาทเลยก็ได้ในการจัดการในขันครั้งนี้แล้วอีกหนึ่งข้อมูลครับที่ยืนยันออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็เป็นเว็บไซต์อากูดาก็เดี๋ยวมาเปิดเผยว่า นานาชาติน no nice. ั้นกล้าเที่ยวไทยมากขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโดยนักเดินทางนั้นในความสนใจเพิ่มขึ้น2จากทั้งหมด4จังหวัดเนี่ยได้แก่โคราชและก็ภูเก็ตซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วยโดยสนามโคราชครับนักเดินทาง3ประเทศแรกที่ให้ความสนใจเดินทางสู่จังหวัดในช่วงการแข่งขันมากที่สุดเนี่ยก็ได้แก่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นและก็มาเลเซียซึ่งแม้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันปีนี้ก็ตามครับแต่ว่าความสนใจก็ยังเพิ่มสูงขึ้นนนนนคาาาาาาดว่่่เปปป็ผลมจจกกรรขััทีีะบใใ265 เกาหลีใต้เองก็ยังเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตมากที่สุดในช่วงการแข่งขันอีกด้วยโดยมีการเพิ่มขึ้นเนี่ยสาเเครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาดังกล่าวของปีที่ผ่านมาขณะดเดียวกันครับนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียแล้วก็ญี่ปุ่นก็เป็นชาติที่สนใจเดินทางมายังภูเก็ตเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนี่ละครับเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ของเรามันสุดยอดมันเป็นแบบที่โลกตะลึงได้เลยว่าเราไม่มีการขาดทุนแล้วบรรยากาศต่างๆนานาเนี่ยมันเหมาะเจาะลงล็อกหมดเลย ไม่งั้นทาง f a ฟไม่ยื่นข้อเสนอมาให้เราตัดสินใจแบบนี้แน่นอนนะครับคือมีหลายชาติที่ยื่นข้อเสนอการเป็นเจ้าภาพมาแต่ f a ฟนั้นกักไว้ให้เราก่อนแล้วก็รอเราเป็นเดือนด้วยนะกับการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ก็เดียวว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยนะครับหลังจากนี้ต้องรอติดตามกันต่อกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงจริงแชมป์โลกในรอบ16ทีมสุดท้ายครับซึ่งก็ประกบคู่กันเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาได้เอนตั้งแต่คู่แรกนะ แข่งขันในวันที่29สิงหาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์พบกับเซอร์เบียและก็ไทยเราพบกับญี่ปุ่นส่วนวันที่1กันยายนนะครับก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาพบกับแคนาดาตุรกีพบกับสโลวีเนียและก็วันที่30สิงหาก็จะเป็นอิตาลีพบกับเยอรมันโปแลนด์พบกับเบลเยียมสาห์หเ,เนี่ยเป็นบราซิลโดมินิกันและก็จีนกับฝรั่งเศสประกบคู่กันมาไปที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดสาวไทยเราพลิกล็อกเอาชนะ ญี่ปุ่นได้แม้มันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กระหึ่มโลกเลยนะครับแล้วยิ่งไปรอบแปดทีมเนี่ยเจอใครก็ได้นะผมคิดว่าเราเจอใครก็ได้เจอใ,ให้เรียนอีกครั้งก็ได้หรือแม้แต่เจอเซอร์เบียเราก็ไม่กลัวซึ่งเราต้องรออัปเดตให้กำลังใจสาวไทยกันด้วยนะครับตอนนี้ตั๋วหมดแล้วต้องชมผ่านหน้าจอทีวีเท่านั้นถ้าเกิดว่าใครกดไม่ทันมาดูย้อนหลังกับการวิเคราะห์จัดหนักจัดเต็มของช่องเซียนสนามเราได้เลย และในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวัย์บอัสาวได้เราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับส c r i ป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย